ไลฟ์คู่น้องฟอร์ดหน่อยค่ะพักก่อนนะคะ พักก่อนนะคะ <laughs> ไลฟ์ปุ๊บจะต้องให้คู่คนนู้นคนนี้คนนั้นตลอด ไลฟ์ปุ๊บ ถามหาคนนั้นปั๊บไลฟ์ปุ๊บถามหาคนนี้ปั๊บ นะส่งของขวัญมาก่อนแล้ว ส่งของขวัญมาส่งของขวัญมา ของขวัญที่ปักหมุดอ่ะมันคืออะไรอ่ะคุกกี้อ่ะคุกกี้อ่ะคุกกี้ในเกมอ่ะคุกกี้ในเกมอ่ะ มารีตัวใหญ่มากๆเดี๋ยวจะออกไปนอกบ้านละ ไปนั่งข้างนอกบ้านเย็นๆดีกว่า คุกกี้อันใหญ่ๆอ่ะมันคืออะไรอ่ะ แม่อวยพรปีใหม่หน่อยเหนื่อยมาทั้งปีโอเคปีนี้ก็เหนื่อยเหมือนเดิมค่ะ ปีนี้ก็เหนื่อยเหมือนเดิมค่ะอย่าไปคิดเยอะ ปีที่แล้วเหนื่อยยังไงปีนี้ก็เหนื่อยเหมือนเดิมค่ะ คิดอะไรมากชีวิต <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่นพูดเล่น ชีวิตมันก็ต้องเหนื่อยสิ ไม่มีหรอกชีวิตสบายอ่ะเหนื่อยดิฉันยังเหนื่อยเลย ดิฉันก็ยังเหนื่อยเลยทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำมีงานต้องทำ ชีวิตมันจะสบายไปหมดมันก็ไม่ได้หรอกมันก็ต้องเหนื่อยบ้างอะไรบ้าง ตามสภาพไปเดี๋ยวไปเอาโต๊ะนี้ดีกว่า นะ ใช่ปะล่ะชีวิตคนน่ะ จะให้มันสบายเหรอ ใช่ไหมปุ้ย ปุ้ยเหนื่อยไหม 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 ไม่ต้องออกไม่ต้องออก เดี๋ยวไปเอาโต๊ะมา นี่ ไล่แล้วก็หันหลังไปตรงนี้ตรงนี้ต้นไม้มันสวยดีไง สู้กับใบยางไม่ไหว ดูใบยางไง ใบยางไม่ไหวจริงๆโอ้ รอผอ.สัมภาษณ์ครูนางน่ารักนะน้องอนาน่า น้องกัดน่ารักนะ น้องกัดเขาจะ feel แบบ เข้มๆน่ารักไม่ใส่ฟิลเตอร์ด้วย หล่อแบบธรรมชาติ หล่อแบบ no filter ทอดปลาเสร็จแล้วขายไปเสร็จแล้วค่ะ พอละ ขายในตอได้ตั้ง80บ้าน แล้วก็ขายในบ้านฟ้าได้อีกเป็น100บ้านพอแล้ว โอ้ยเหนื่อย จอยๆบ้าง น้องกัดนะน้องกัด taste มาก น้องกัด taste นะว่าไป taste อยู่ taste คุณแม่ โอ้แดด แดดลง แดดลง บ้านสวยน่าอยู่ นี่แบบนี้ป่ะ ให้มันมีมุมข้างหลัง ให้มีมุมข้างหลัง พอพูดถึงคุณแม่นึกถึงแม่จ้อคุณแม่ไหนอะ คุณแม่ไหนทุกคนคุณแม่ไหน พูดถึงคุณแม่ คุณแม่ไหนอ่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณค่ะส่งของขวัญได้นะอีสานหนาวอากาศเย็นเมื่อวานที่ไลฟ์กับ ไอ้ต้ามันบอกว่าที่อำนาจเจริญ อะไรกัน
เจ้าเธออะ
เอามาไว้เลย หายไปอันนึงแล้วเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวบอกคนในไลฟ์สด
หายไปอันนึงแล้วเนี่ย
จะบอกคนในไลฟ์สดว่าบอสกินตรงไหนไม่ยอมเก็บเนี่ย
แก้วหายไปอันนึงแล้วเนี่ย
อ๋อแล้วหนูเปิดไม่ได้นะ
ก็เปิดสิ
แต่ข้างนอกจะแตกนะ
พี่ก็คนจันทร์ค่ะ สวัสดีจากสวีทโอ้โหอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยเหรอ โคราชก็หนาวอากาศดีแล้วค่ะเดี๋ยวเย็นๆไปเดินเล่น
ไว้ตรงนี้นะคะบอส
ขอบคุณนะคะขอทันโกนาหน่อยทันโกนา ขอทันโกนาหน่อยค่ะขอทันโกนาหน่อย สงสารอาจารย์เบียร์วันนี้โดนหนัก ไม่เห็นต้องไปนี่อะไร ไม่เห็นต้องไปสงสารเลยเขาเอาตัวรอดได้ กาแฟมีตะกร้าค่ะพี่ถ้าพี่อยากได้กาแฟพี่กดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลย หนูมีตะกร้าแล้วตอนนี้อยากกินอะไรก็คือตะกร้าได้เลยกาแฟกับปลาอินทรีอยู่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะมีตะกร้ากดเข้าไปสั่งเลยง่ายๆอุดหนุนได้ค่ะกาแฟมีโปรด้วยนะ3กล่องเหลือ900โคตรถูก3กล่อง900เอาไปเลย3กล่อง900บาท3กล่อง900บาทเอาไปเลยจ้ะ เอาไว้ตรงไหนอ่ะ
ไว้ที่อ่างล้างจาน
โอ้ เอาไว้นั่นก่อนได้ นี่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ
เดี๋ยวบอกว่าทักว่า
ปลาอร่อยมากรอชิมกาแฟขอบคุณนะคะพี่ซับสุวรรณน่ะอุดหนุนกาแฟหนูไปขอบคุณมากมีโปร3กล่อง900นะคะกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลย3กล่อง900กดตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยคุยกับพนักงานเสียงแมนนะ คุยกับลูกน้องก็เสียงจะประมาณนี้นิดนึงค่ะ อันนี้ยืนเอานะเนี่ยยืนบ้าง สั่งปลารอกินปลาโอเคค่ะปลาก็หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะมีตะกร้าปลาอินทรีเมื่อกี้ขายได้โอ้โหหลายสิบบ้านเลยนะเมื่อกี้ ขายหลายที่ เสื้อสวยไหม เสื้อสวยไหม เป็นผู้หญิงมีน้ำมีนวลนะคะช่วงนี้ เป็นผู้หญิงมีน้ำมีนวลมาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวยสวยค่ะทุกคนส่งของขวัญให้ได้นะ ส่งของขวัญให้ได้นะคะ ส่งของขวัญให้ได้นะคะขอบคุณค่ะ หน้าใสจัง เมื่อไหร่จะหน้าทุเรียน ประมาณมีนาค่ะประมาณมีนา ประมาณมีนาประมาณมีนามีนาได้กินทุเรียน มีนาได้กินทุเรียนแน่นอน ขอบคุณนะคะเนี่ยคุกกี้ทุกคนกดส่งคุกกี้ให้หน่อยสิตั้งอันนี้ไว้ตั้งเป้าไว้เป็นตัวคุกกี้ กุ้งหมดแล้วค่ะทั้งไซส์ใหญ่ทั้งไซส์เล็ก กุ้งหมดแล้วไม่ว่าจะไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์มินิไซส์จัมโบ้ ไม่มีเลยกุ้งไม่มีเลย นะ ต้องรอก่อน พรุ่งนี้ค่ะมีงานวันพรุ่งนี้งานแต่งน้องสาว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปงานแต่งน้องสาว ครับ วิซีมีโปรไหมวิซีมันเอาตะกร้าขึ้นยังไม่ได้ค่ะสั่งได้แค่กาแฟนะคะ กาแฟ3กล่อง เหลือแค่900เอง3กล่อง900ถูกมาก จัดโปรปีใหม่ไป999นะแต่ว่าตอนนี้ลดให้อีกเหลือแค่900เองไปกดตะกร้าได้นะคะตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์กาแฟแพรรี่ กาแฟแพรรี่ตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์ ตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ที่ยืนเนี่ยไม่ใช่อะไรรอให้มันล่มจะไปนั่งตรงมานั่งเย็นๆนี่จะไปนั่งตรงนี้แต่แดดมันยังส่องอยู่แป๊บนึงนะคะ แดดมันยังส่องอยู่ ดีใจกับเจ๊ดีใจอะไรคะ ดีใจกับเจ๊จังคือเรื่องอะไร ดีใจทำไม ดีใจทำไม เนี่ย โอ้โหแดด เบี้ยหู้มาก ดีใจทำไม ดีใจทำไมคะ ทุกอย่างโอเค ไม่ต้องร้องไห้ สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะสวัสดี 3,000 คนนะคะ สวัสดี 3,000 ท่านนะโอ้ยขอบคุณค่ะนี่ไงพี่ตั๊บสุวรรณ พี่ตั๊บสุวรรณส่งของขวัญให้ละ พี่รักหวัดดีนะคะ หวัดดีทุกคนเลยนะคะหวัดดีตอน บ่ายแก่ๆรออากาศร่มก่อนเดี๋ยวจะไปเดินเล่นนะคะตอนนี้มันยังไม่ร่ม ยังไม่ร่มเดินไม่ไหว ขอบคุณมัมหมีเด็กโสโสนะคะ มัมหมีเด็กโสโส3,000 คนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ 3,000 คนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วย ปลาอินทรีมีค่ะกดตะกร้าได้เลยตะกร้าอยู่หน้าช่องนะคะ เข้าไปหน้าช่องแล้วกดตะกร้าได้เลยค่ะ ตะกร้าอยู่หน้าช่องนะคะปลาอินทรีมีค่ะ กดหน้าช่องได้เลย สวัสดีค่ะโชคดีมีความสุขนะคะ ไม่ไปเยี่ยมหนุ่มกรรชัยเหรอมึงจะให้กูไปเยี่ยมเขาทำไมมึงก็ขยันพิมพ์เนาะ ฮะเขาเข้าโรงพยาบาลเหรอมึงต้องให้กูไปเยี่ยมเขา มึงก็ไม่ตื่น มึงจะให้กูไปเยี่ยมเขาทำไมเขาไม่ได้ป่วยเขาไม่ได้เข้าโรงพยาบาล สวัสดี 3,000 คนนะคะสวัสดีค่ะ ไม่ค่อยจะตื่น เยี่ยมเขาทำไม พูดเหมือนเขาป่วย หัดกวาดหัดอะไรซะบ้าง
ไม่ค่ะแต่มันก็หล่นมาอีก
โอ้ย โรงงานน่ะไม่ค่อยจะสะอาด
ใบไม้คือของธรรมชาติค่ะบอส
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แอ๋วนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ 2,700 คนนะคะ วันนี้พ่อกับแม่ไม่อยู่ไปซื้อเสื้อผ้ากันมั้งเขาไปเที่ยวกัน ผู้แก่ผู้เฒ่าเขาไปเที่ยวกัน อะไรพี่ดำอะไรพี่ดำมาหาแม่เลย พี่ดำมาหาแม่เลย ชุบ อ้าว มานี่แล้ว พี่ดำมานี่ นี่แม่อยู่นี่ไม่ต้องไปหาหรอกปุ้มปุ้ยอ่ะแม่อยู่นี่เร็วๆอ๋อ ลองโป้ยดำมานี่ ดำมานี่เร็วๆชาดำ ไม่ฟังอ่ะ สวัสดีค่ะ ไอ้โป้ยจะร้องทำไมล่ะ สายชนสวยจังนี่ค่ะ สวยเปล่า ยังไม่มีเก้าอี้นั่งอีกตัวหนึ่งอะถ้ามีเก้าอี้อีกตัวหนึ่งอะสบายเลย ขอให้พี่แพรมีแต่ความสุขปีใหม่มีความสุขอยู่แล้วค่ะดิฉันไม่ค่อยมีความทุกข์ไม่รู้จะทุกข์ไปทำไม ไม่รู้จะทุกข์ไปทำไมทุกข์กับอะไร จริงไม่รู้จะทุกข์ไปทำไมทุกข์กับอะไร ต้องทุกข์กับอะไร ไม่ต้องทุกข์กับอะไรไม่อยากทุกข์ทุกข์มาก คิดมากปวดหัวยุ่งยาก ชีวิตเดี๋ยวกวาดอันนี้หน่อย ใบอันนี้มันเยอะมากเลยทุกคนโอ้ยใบยาง เนี่ยหน้าหนาวอ่ะคนปลูกใบยางอ่ะโอ้ยกวาดไม่ไหวอ่ะกวาดวันละ3 รอบ กวาดวันละ3 รอบ ไม่ต้องร้องลูกร้องทำไมล่ะ จะออกมาข้างนอกเหรอ ไม่มีใครดู ใช่มีเงินมันก็ทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะทุกคนแต่การ มีทุกคนก็รู้แหละว่ามีเงินชีวิตมันง่ายแต่คำถามคือ จะทำยังไงให้มันมีเงินล่ะคุณก็ต้องขยัน ขยันทำงานขยันเก็บขยันใช้ด้วย ขยันหาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะหาเงินมาใช้ไม่เป็น แล้วก็อย่าทำงานที่มันไม่ได้เป็นความสุขของชีวิตอย่างแท้จริงนะบางคนนะทำงานดิฉันเห็นนะ แข่งขันกันอะไรกันสุดท้ายแล้วก็ เหมือนจะมีความสุขแต่ก็ไม่มีความสุข นะหลายคนน่ะ ทำธุรกิจแล้วมันหาคำว่าพอดีไม่ได้ ยิ่งทำยิ่งทุกข์ดิฉันไม่ได้ว่าใครนะ แต่ดิฉันเห็น เจ้าของเป็นทีเป็นเจ้าของแบรนด์ หาเงิน แล้วชีวิตยิ่งแต่มีความทุกข์ หาคำว่าพอดีไม่ได้ จริงมีนะ มีเงินเหมือนจะมีความสุขใช่ไหมไม่ใช่หรอกมีความทุกข์ มันไม่มีคำว่าพอดีไงแล้วก็ไปอยู่ในสังคมที่ยิ่งมียิ่งต้องแข่ง ยิ่งมีต้องยิ่งแข่งกัน มึงรวยเท่านี้กูรวยเท่านี้ปีนี้มึงกำไรเท่านี้แต่กูกำไรเท่านี้ มึงบ้านหลังเท่านี้กูบ้านหลังเท่านี้มึงขับรถคันนี้กูขับรถคันนี้ เนี่ยเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ ใช่ไหม เข้าใจไหม มันมีจริงมันไม่ใช่ว่าไม่มีนะ เข้าใจไหมมันมี มันไม่ใช่ว่าไม่มี สุดท้ายก็ไม่มีความสุขมีเงินแต่ว่าไม่มีความสุข เพราะว่ามัน หาคำว่าพอมันไม่เจอคำว่าพอ ดู ใบยาง ใบยางจ้า ใบยาง อันนี้ตะกร้านี้เลี้ยงอะไรไม่ได้เลยนอกจากบัวเคยเอาอะไรมาเลี้ยงละตายหมดปลาเปอ น้ำมันไม่ได้เพราะว่ามันโดนแดดมันก็ร้อนเกิน ปลามันน็อกน้ำตายหมด ไม่ไหว เยอะ ทุกคนดูสิ เนี่ย
และสดกวาดบ้านแม่บ้านแม่เรือน
อะไรอ้วนเดี๋ยวมึงโดน เนี่ยมันมีแต่อันนี้ ใบยางใบยาง ใบยาง รับสมัครลูกสะใภ้ไหมคะกวาดบ้านเป็นนะ ใคร มีลูกชายอยากได้ลูกสะใภ้ไหมคะ กำลังหาลูกสะใภ้อยู่ไหมคะ ทำให้ได้ทุกอย่างนะคะยกเว้นทำหลานให้ไม่ได้ค่ะ <laughs> ทำทุกอย่างให้ได้นะคะแต่ทำหลานให้ไม่ได้ค่ะ นี่ เอ้าก็เรื่องจริง ก็ให้ได้ทุกอย่างแหละถ้าใครต้องการลูกสะใภ้แต่ว่าถ้าไม่ติดเรื่องที่ว่าต้องมีหลานนะก็ให้ได้แต่ถ้าต้องมีอยากมีหลานก็ให้ทำให้ไม่ได้ <laughs> ไม่สามารถทำให้ได้จริงๆ อึบ นะคะ นี่เห็นไหม เนี่ยมันโอ้โห ปิวมาถึงนี่เลย ปิวมาถึงนี่เลย มีคนบอกว่ามีคนอยากได้ค่ะ <laughs> ไปทำกิฟให้เหรอไปทำกิฟเหรอ กิฟยังไงอ่ะ ทุเรียนรอปีหน้านะคะ
บอสตกหมึกครับ
ไปไหน
ตกหมึกครับ
อ้าวหมึกมีแล้วเหรอ อ๋อทุกคนเขาตกหมึกกันแล้วนะ อ๋อว่าแล้วเห็นทิศก้าเขาบอกว่าเขาจะตกหมึกเขาจะไปตกหมึกแล้ว ทุกคนเขาตกหมึกกันแล้ว ปีนี้ไม่ขายเหรอ ขายอะไรคะขายอะไรทุเรียนเหรอขายค่ะทุเรียนขาย ขายค่ะ ขายค่ะปีนี้ขายค่ะ รอเลย ใบ ปลิวสวัยไปหมดแล้วสวนเยอะด้วย กวาดกันไม่ไหว อ๋อปีหน้าก็คือปีนี้แหละดิฉันลืมไงว่ามันปีใหม่แล้ว ปีหน้าก็คือปีนี้ค่ะลืมว่ามันปีใหม่แล้ว ลืมไงไอ้โป้ยไม่ต้องร้องเลย อยู่นี่จะร้องทำไม อะไร
บอสขยันมากเลยบอสกวาดบ้าน
ฉันเป็นแม่บ้านแม่เรือน
กวาดบ้านได้เนี่ย
ทำไม
อุ้ย
ฉันก็กวาดของฉันทุกวัน <laughs> น้ำฝนพูดอย่างนี้จะไม่เอาค่าแรงใช่ไหม วันนี้ไม่อยากได้ค่าแรงใช่ไหมหล่อน
เนี่ยใครดูดิ ใครให้บอสกวาดบ้านเนี่ย
ฉันก็กวาดของฉันฉันว่างฉันก็กวาดก็เขาไม่อยู่แม่บ้านเขาไม่อยู่วันนี้เขาไปซื้อของกันนี่แล้วเดี๋ยวเก็บอันนี้ได้แล้วนะ วันไหนว่างเก็บต้นคริสต์มาสได้แล้วนะ เดี๋ยวเอาไว้
เอาไว้ถึงปีหน้าไงคะ
โอ้อย่าเลย เดี๋ยวมันจะกรอบซะหมด
ตั้งแต่รู้จักกันมา19 ปีเพิ่งเคยเห็นกวาดบ้านครั้งแรก
เว้ยอ้วนกูกวาดทุกวันมึงไปอยู่ไหนมา นี่ นี่ <laughs> ทุกคนดูมันแซวดิฉันกันสิ มันแซวดิฉันกันน่ะ มันเป็นลูกน้องที่ มันเป็นลูกน้องที่แย่มาก คบไม่ได้นะพวกเนี้ย ไล่ออกให้หมด ไล่ออกให้หมด มีทั้งที่เป็นญาติมีทั้งที่เป็น เพื่อนของน้องค่ะ ลูกน้องส่วนใหญ่ก็ มีญาติกับมีที่เป็นเพื่อนน้อง เพื่อนน้องสาว เอาคนที่ โอ้ยทุกคนคนทำงานด้วยกันนะถ้าได้คนที่รู้ใจกันอะไรกันนะมันจะทำงานง่าย คนทำงานถ้าไม่ เอาทำงานด้วยกันไม่ได้ มันไม่รู้ใจกันมันไม่ใช่อันนี้กันนะมันไม่รักใคร่กันนะโอ้ยาก เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา อันนี้มันรู้จักกันหมดมันเป็นเพื่อนกัน อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะจ๊ะ ทุกคนจ๋า สบายแม่บ้านแล้ววันนี้ สบายแม่บ้านแล้ว อุ้ย 3,000 คนสวัสดีค่ะ แม่เขาไปจตุจักรตรงโรบินสัน ไปซื้อเสื้อไปหาซื้อเสื้อพรุ่งนี้ก็งานแต่งหลานสาวเขา งานแต่งหลานสาวลูกสาวลุงดิฉันก็ต้องไปพี่ก๊อฟมาแต่งหน้าให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูธีมนะคะ ตอนนี้ลำบากใจมากจะแต่งหน้ายังไงให้สวยน้อยกว่าเจ้าสาว เดี๋ยวต้องบอกพี่ก๊อฟว่าเอาเบาๆพอเราจะไปแย่งซีนเจ้าสาวเขาไม่ได้ เบาๆแต่งเบาๆ everyday look พอ ไม่ต้องอายไลเนอร์ไม่ต้องฉ่ำเขียนเบาๆทำเบาๆ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วให้สะอาดนะ สะอาดแล้ว สะอาด โอ้โหมันปิวว่อนไปหมดเลย ไม่ไหวเลย ต้นยาง หาขนมมาขายเช่นทุเรียนทอดเหรอโอเคได้เดี๋ยวเอาลงตะกร้าให้อยากให้เอาทุเรียนทอดลงตะกร้าใช่ไหมได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ เกินหน้าชัวร์ เกินหน้าชัวร์ ก็ให้น้องมันขายไปแล้วก็เลยไม่ขาย น้องมันขอขายก็เลยให้มันขายไป ดิฉันเป็นพี่ที่เป็นพี่สาวที่ ใจดีอยู่แล้วอยากขายก็เอาไปขายสิไม่ได้ว่าเลย ไม่ว่าจ้าอยากขายขายเลยจ้า ดูดิ ดูใบยางดิ โอ้โห ใบยางใบยาง บ้านน่าอยู่มากขอบคุณค่ะทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บ้านดิฉันน่าอยู่ แต่ช่วงนี้ก็จะอันนี้นิดนึงนะ กล้วยไม้ก็กำลังออกดีเหลือเกิน กล้วยไม้ กล้วยไม้ออกฉ่ำเหลือเกิน
อ่า ไม่กลับกันเนี่ย
ไปไหน
ตอนของไป ช่วยงาน
อ๋อ ไม่มีใครอยู่นะ ไม่มีใครอยู่นะคะ เขาไปซื้ออันนี้กันหมด ป้าครับป้า พี่ของพ่อพี่ของพ่อ พี่คนโต หิวใจสุด นี่ดอกสวยมากทุกคนมันออกเองนะไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยนะ มันออกเองดูดิสวยมากกล้วยไม้อะ กล้วยไม้มันออกเองมันนะ มันออกเองมัน ป้าจะหรอเปล่า
ไม่ต้องรอเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้
ฮะ
ไว้ที่ตู้ ซักผ้านี่
อ๋อไหนอ่ะซองเหรอ เอามาฝากไว้ก็ได้ไหม เดี๋ยวหาย บอกเขาว่าช่วยงานใช่ปะ
เออก็เนี่ยในตอนมันมีอยู่
โอเค
เอาพวกเอาไว้อาทีกันข้างๆนอกก็ได้ก็
อันนี้นะไม่ได้เดี๋ยวหาย
ไอ้ออกแล้วเออ
โอเค
ไม่น่านะ
เดี๋ยวหนูบอกเดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวเอาให้พ่อ
แล้วหน้าผาก็ยังไงก็ไม่รู้นะ
เขาไปปะ
ไอ้ปะผาก็เหมือนเดี๋ยวเราลองโทรถามที่นะเดี๋ยวนั่นจะได้ให้ตังค์ นี่ไปก่อนเลยเพราะว่า
เขาฝากค่ะพรุ่งนี้งานแต่งก็ไม่ว่างไป พี่สวย <laughs> ทุกคนอยากสั่งปลาอินทรีกดตะกร้านะ ตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์ นี่ออเดอร์ที่กำลังจะส่ง นี่ออเดอร์นี่ นี่เยอะนะไม่น้อยนะ อันนี้อีกอันนี้อะไรนะทางนี้แยกกันนะ
ไปรษณีย์
อันนี้ไปรษณีย์ นี่อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ที่เดี๋ยวเตรียมส่งเดี๋ยวมาเอา อยากสั่งกดเลยนะคะ ส่งทุกวันนะสั่งกาแฟก็ได้นะ จะสั่งกาแฟก็ได้นะคะมีกาแฟกับปลา กาแฟโปรถูกมากเลย3กล่องเหลือ900เอง3กล่องเหลือแค่900เองจัดโปรถูกมากเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะพรีเมียมนะเป็นกาแฟพรีเมียมนะ นี่ ทุกคนกดตะกร้าเลย อันนี้หมดละ แต่วิซียังปักตะกร้าไม่ได้ นี่กาแฟ แพรรี่กาแฟแพรรี่ ตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะคะกดโปรเลย3กล่อง โปร3กล่องโปรดีมาก พร้อมส่งพรุ่งนี้ส่งพรุ่งนี้อันนี้ส่ง ออเดอร์ปังค่ะเขาว่าขายปลาด้วยไงพี่กล้วยออเดอร์ส่วนใหญ่เป็นออเดอร์ปลาแล้วก็มีกาแฟที่ลูกค้าสั่งที่ไลฟ์วันแรกได้37ออเดอร์อะไลฟ์คนเดียวได้37ออเดอร์ เลิศปะล่ะ37ออเดอร์ฉ่ำๆ เนี่ยโอ้โหพังแล้วเนี่ยไม้แบตชาร์จโอ้ยไม่ใช่นี่อันเก่า นี่ไม่เก็บเลย เดี๋ยวจะแซวไอ้มะก่อนเล่นไม้แบตแล้วไม่เก็บ ไม่ให้ยืมละ ไอ้ขามึงจะไปกับกูรอแป๊บนึงยังไม่เย็น รอเย็นๆก่อนลูกร้อนอยู่ ทุกคนเข้าไปกดสั่งกาแฟหน้าช่องให้หน่อยได้ไหม อยากขายกาแฟกาแฟอร่อยมาก กี่ภพชาติ เกิดกันไป แต่สายใย กัน ร้องทางจริงจริงเลย ไม่มีใครอยู่หรอกยายก็ไม่อยู่ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่เดี๋ยวลืมบอกว่า นี่ฮึบฮึบ ร้องจริงร้องจัง อุ้มโป้ย พี่นัตตี้อีชัยมันออกมาหรือยังเนี่ย อีชัยมันออกมาหรือยังคะหรือว่ามันยังไงของมัน อีชัยนี่ก็ไม่ค่อยจะตื่น ขับรถมาก็ไม่บอกไม่อะไรด้วยนะ มาก็ไม่บอกว่ามาหรือยังหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวชงวิซีกินก่อน มันออกอ๋อยังไม่ได้ออก ก็นึกว่าเห็นพี่ก๊อฟว่ามันขับรถแล้วก็ว่าเอ๊ะถ้ามันมามันน่าจะบอกนะนี่ไม่เห็นมันว่ายังไงเลยเงียบ น่าจะยังไม่มา ไม่ค่อยจะตื่นอีชัยเนี่ยต้องโดนด่า แล้วขับมอเตอร์ไซค์มาโอ้ยอันตราย อันตรายเหลือเกิน ทุกคนเดี๋ยวชงวิตซีกินก่อนนะ สวัสดีทุกคนนะคะอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วย อย่าลืมติดตามช่องนี้ให้หนูด้วยนะ 3,800 คนพี่กดติดตามช่องนี้หน่อยแล้วใครใจดีส่งของขวัญให้ด้วย